อายุนี่ซาวปีแล้ว
แม่น
อยากมีคนเข้ามาดูแล มาสร้างสาไปนำกัน
แม่น แม่น
อืม อือ ๆ แล้วเรื่องอายุเพิ่นเด
อายุก็ น่า
คือเอฟ
บ่
ซี ทางเอื้อยนี่นะมีแต่รุ่นใหญ่เด้น้องหล้าเอ้ย ห้าหกสิบ หกสิบปลายแบบนี้นะก็มี
อืม
เจ้านี่โอ้ลมนำได้บ่อายุเนาะ เคยมีครอบครัวมาก่อนเดะน้องหล้า มีลูกหนึ่งลูกสองลูกสาม แบบครัวนี่ก็ขึ้นอยู่กับทางฝ่ายชายนำ ว่าเพิ่นนี่สิพร้อมส่ำใด
โดย อือ
ในการโอ้ลมกันนี่แบบ เอ่อ คิดว่าประมาณจักเดือน จักปีน้องหล้าจั่งสิตัดสินใจแบบใช้ชีวิตคู่กับเพิ่น สบายดี สบายดี เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคน บ่ว่าสิอยู่ใกล้หรืออยู่ไกล ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวหล้าน้อยอีกแล้วทุกคนเด้ มาพบมาพ้อกับสาวหล้าน้อยในมื้อนี้เนาะ ทางสาวหล้าน้อยและสาวเหมยเนาะทุกคน ก็ได้เดินทางมาหาทางสาวโสดหน้าใหม่เนาะ ซึ่งสาวโสดผู้นี้เนาะ สาวหล้าน้อยบอกเลยคำเดียวว่างามทุกคนเลย ทางน้องเพิ่นก็เป็นตาฮักตาแพงเนาะ ก็ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกทุกคนเลย เพิ่นก็อ่าอยากมีคู่ชีวิตเพิ่นว่า อยากมีสามีอยากสละโสดแล้วเพิ่นว่าเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าทางสาวหล้าน้อยก็ยังบ่ทันรู้อ่าชื่อเสียงเรียงนามของเพิ่น ยังบ่ทันรู้ข้อมูลของเพิ่นทุกคนเลย อ่าที่ผ่านมาทางน้องเพิ่นนี่เคยมีครอบครัวบ่เนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดเรือนฮอดซานของเพิ่นแล้วทุกคน ทางสาวหล้าน้อยและสาวเหมยเนาะก็สิขออนุญาตเข้าไปโอ้ไปลมนำน้องเพิ่นเลยทุกคนเลย เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะ
อืมหาทางสาวโสดเนาะสาวหล้าน้อยเนาะ
โดย โดย
ก่อนอื่นเราก็สิเข้าทักทายทางสาวโสดเพิ่นก่อน โดยสบายดีน้องหล้า
สบายด
โดย สบายดี
ี
<laughs> อ่า สิขออนุญาตถามชื่อทางน้องเพิ่นก่อนเนาะ ชื่อว่าจั่งใดน้อง
ชื่อหล้า
ชื่อ อ่า สาวหล้า
โดย
อายุจักปี
อืม
อายุซาวปี
อายุซาวปี ก็คือ
โดย
อ่า ยี่สิบปีเนาะสาวหล้าน้อยเนาะ
โดย โดย
อืม
ชื่อคือกันเด้อมื้อนี้
คืออั่น
<laughs> เป็นลูกสาวหล้าบ่น้องหล้า
โดยแม่น
โอ
โอ้ย คือ้กันเลยเนาะ
ยจำพอ
คืออันนี้ก็คือชื่อ อ่า สาวหล้า
โดย
บ่มีต่อ
หล้าน้อยก็ได้ หล้าก็ได้
อ๋อ
น่ะ
<laughs> เออ มาถูกทางเลยเนาะ อืม
<laughs> โดย โดย โดย
สาวหล้าน้อยหล้าใหญ่ก็อยู่ในนี้เบิด อืม
<laughs>
อายุซาวปี ที่ผ่านมาเคยมีครอบครัวบ่น้องหล้า
บ่
บ่เคยมี
บ่
เป็นสาวโสดที่ว่ายังบ่เคยผ่านการแต่งงานเนาะ
แม่น
อืม
อืม อือ ๆ ๆ เป็นโสดมานี่โดนบ่
ก็โดนแล้วได เพราะว่าบ่มีเลยนะ
บ่มีผู้บ่าวนี้
ฮึ
ป๊าดโธ่
อืมคือว่าผู้จบผู้งามเนาะสาวเหมย
อือฮึ
อีหลี
บ่มักเขาเจ้าบ่หรือว่าตั้งบ่มีไผมาจีบ
โอ้ บ่มีอีหลีนี่แหละ แบบจักสิว่าหยัง คนคุยน่ะมีอยู่ แต่ว่าแบบมันมีแต่แบบเด็กน้อยนะ
อืมอือ
เว้าง่ายง่ายคือแบบอ่ารุ่น รุ่นเดียวหั้นนะ แบบ
โดยโดยโดย
มันอันนั้น
บ่มักบ่รุ่นเดียวกันนี่
อืม
ก็ธรรมดา
อื
แบบเขาบ่เข้าใจเราหั้นนะ
ม โดย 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 มื้อนี้ก็เลยว่าอยากออกมาเปิดใจ
โดย
ครั้งแรกบ่นี่น้องหล้า
แม่น ครั้งแรก
อืมอือ
เออ
ๆ ๆ ๆ
อา
ก็เลยว่าออกมาเปิดใจเนาะน้องหล้าเนาะ
โดย
อยากลมผู้บ่าวทางใดบัดนี้น้องหล้า
ทางใดก็ได้ แบบ จักสิว่าแนวใดนะ เราโสดก็มาโดนแล้วหั้นนะ แบบอายุเราก็ซาวปีแล้วหั้นนะ เราก็อยาก
โดย
สิว่าแนวใดวะ ก็อยาก เว้าง่ายง่ายก็คืออยากมีคนมาดูแลแบบเรือนอิหยังนี้หั้นนะ
อืมอือ
แม่น
ๆๆ
หึดูแลเรือน
ๆ
แม่นแบบ
เป็นจั่งใดน้องหล้า
มาดูแลครอบครัว ว่าง่ายง่ายก็
อ๋อจบให้ดูแลเรือน
อืมอือ ๆ
เรือนสิหนีไปไสตกใจหมดแหล้วเนาะ เออ
ก็คือรู้สึกว่าอายุนี่ซาวปีแล้ว อยากมีคนเข้ามาดูแล
แม่น
มาสร้างสาไปนำกัน
แม่น แม่น
อืม อือ ๆ แล้วเรื่องอายุเพิ่นเดะ
อายุก็แนวใดก็ได้แบบ เอาประมาณซาวปลายไป ซาวปลายปีขึ้นไปหั้นนะ
ซาวปลายปีขึ้นไป
แม่น
ขึ้นฮอดไสมีจำกัดอยู่บ่
ก็เบิ่ง เบิ่งก่อน
<laughs> คือเอฟ
เบิ่งก่อน
ซี ทางเอื้อยนี่นะมีแต่รุ่นใหญ่เดะน้องหล้าเอ้ย ห้าหกสิบ หกสิบปลายแบบนี้นะก็มี เจ้านี่โอ้ลมนำได้บ่อายุได้ส่ำนี้น่ะ
ก็ได้ ขอแต่ว่าเข้ากันได้หั้นนะ แบบเว้าแล้วก็เข้าใจกันหั้นนะ
อืมอือ
เราก็ บ่ได้อิหยังหั้นนะ
อืม
ๆ โดย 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 ขอแค่ว่าคุยกันแล้วเข้าใจกัน
แม่น
อ่า ก็ถือว่าเรื่องอายุนี่บ่มีปัญหาเนาะ
โดย
คือทางน้องนี่มีสเปกเป็นของตัวเองบ่
ก็สิว่าแนวใด บ่ แบบ สิว่าแนวใดวะ
<laughs>
มันก็บ่มีนะ
บ่มี
แม่น
ถือว่า อ่า ผิวพรรณเพิ่นนี่ก็คือได้เบิด
ได้เบิด
หน้าตา ความสูง
โดย
อืม อือ ๆ โดย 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 ก็ถือว่าเรื่องสเปกนี่บ่มีเนาะน้องหล้าเนาะ
โดย
ง่ายง่ายได้เบิด
แม่น
และคันว่าเพิ่นเนาะเคยมีครอบครัวมาก่อนเดะน้องหล้า มีลูกหนึ่ง ลูกสอง ลูกสามแบบนี้นะ
ก็ได้
ได้เนาะ
เราบ่ได้เหวี่ยง เราบ่ได้ บ่ได้ติเลยนะเรื่องแบบผ่าน ผ่านหยังมาก็อย่านะ แบบ
อื
ขอแต่ว่ามาอยู่กับเราแล้วดูแลเราแบบ
มอือๆ อืม
ได้เนาะ
แม่น
อันนี้คือเป็นเรือนชานของน้องบ่
โดย
แม่น
อืม ก็อาศัยอยู่ในนี้เนาะ
แม่น
แต่ละวัน พ่อแม่ไปไสซะน้องหล้า
อืม
พ่อเสีย
พ่อน่ะเสียแล้ว
ยังแต่แม่
อ๋อ
โอ
เดี๋ยวนี้ก็อยู่กับแม่แล้วก็อ้ายแล้วก็เรา
้
เจ้ามีอ้ายมีเอื้อยจักคนซะ
สามคน
มีอ้าย อ้ายน่ะสาม เอื้อยหนึ่ง แล้วก็
อืม
เราเป็นผู้ที่ห้า
โอ้
อืม มีครอบครัวเบิดแล้วบ่อ้ายนำ
แม่น เอื้อยอ้ายมีครอบครัวเบิดแล้ว ยังเหลือแต่อ้ายคนหนึ่ง
โอ
ยังบ่มี แล้วก็เราเท่านั้น
้ โดย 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 คือทางน้องออกมาเปิดใจนี่คิดว่าแบบพร้อมสร้างครอบครัวเลยบ่น้องหล้า
ก็พร้อม คันเพิ่นพร้อมหั้นนะ แบบ
อืม
ถ้าเพิ่นแบบพร้อมหั้นนะ พร้อมสิดูแลเราหั้นนะ
คันเพิ่นพร้อมพร้อมดูแลนี่ก็ถือว่าพร้อมเนาะ
แม่น แม่นแม่น
โอ้ อือ ๆ ๆในการดูแลนี่แบบ
เราก็พร้อม
อ่า ต้องให้เพิ่นมาอยู่นำบ่น้องหล้า
เรา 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 ตามสาเราเด้อแบบ เราอยู่ อยู่บ้านเรานะแบบมันบ่มีหยังเฮ็ดหั้นนะ ถ้าสมมุติว่า
อืม
เออ
ได้
ไปอยู่กับเพิ่นได้ก็
ก็ว่า
คือสิแบบไปอยู่กับเพิ่นหั้นนะ
โอ้ โอ้
เราแบบมันอยู่บ้านมันบ่มีหยังเฮ็ดนะ
โดย โดย คันเพิ่นมาก็จักเพิ่นสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังเนาะ
แม่น
อืม
โอ้ ก็คือทางน้องนี่ไปสร้างไปสานำเพิ่นได้
แม่น
อืม โอ้ ถือว่าดีเดะนี่นะ คือบ่ได้มีปัญหาหยังเนาะ
แม่น
คันเพิ่นมาบ่ได้เราก็ไปอยู่นำเพิ่นได้
แม่น
อืม โดย โดย คือแบบ อ่า เรื่องสร้างครอบครัวนี่ก็ขึ้นอยู่กับทางฝ่ายชายนำ ว่าเพิ่นนี่สิพร้อมส่ำใด
โดย แม่น
ทางเฒ่าแม่อายุจักปีน้องหล้า
แม่เราหกสิบปลายแหละ
โอ
หกสิบปลาย
้ โดย โดย เพิ่นก็มีอายุแล้วเนาะ
แม่น
อา สงสัยอยากได้ลูกเขยหล้าแล้วล่ะบัดนี้
<laughs>
<laughs> ก็คือปัจจุบันนี้อยู่กันสามคน
แม่น
คือทางน้องบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทางใดบ่
เฮ็ด เฮ็ดแล้วก็ลาออกมา
อืม เฮ็ดเวียกหยังน้องหล้า
เฮ็ดยูนิคอร์น
โอ้ อือ ๆ ๆ เมื่อก่อนเคยเป็นสาวโรงงาน
แม่น
ไปเฮ็ดอยู่หั้นโดนบ่
ก็บ่โดน เพราะว่าเราหาก็มาแต่สวรรค์แล้วก็ลงมาเฮ็ดเวียกอยู่ยูนิคอร์นนี่ก็ อันนั้นก็บ่โดน ก็ได้ประมาณสาม สองสามเดือนนี่แหละ
อ
แล้วก็ออกมานี่
ืม อือ ๆ
ออกมาก็บ่ได้เฮ็ดหยัง
ๆโดยโดย
เฮ็ดไป ไปนา ไปนาไปเบิ่งงัวให้เอื้อย เลี้ยงงัวว่าซั้นซะ
อืม <laughs> โอ
หาก็มาแต่นาหว่างเดี๋ยวนี้ก็ดาย
้ หาก็มาแต่นา
<chuckles>
โอ้ เนาะ ถือว่าดุมั่นทุกคน เลี้ยงงัวให้เอื้อย
แม่น
<laughs>
ไปนาบางทีก็อ้ายไป บางทีก็แม่ไป
อืม อือ ๆ ๆ ๆ
มื้อนี้อ้ายเฮ็ดเวียกอยู่ทางหลังบ้านเลาก่อ จักก่อหยัง ก็เลยเราก็ไป
โดยๆ ก็เลยว่าไปแทนเนาะอืม
แม่น
เปลี่ยนกันสลับกันไป
แม่น
ทางน้องเคยลงไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยอยู่บ่
บ่
บ่เคยจักเทื่อ
บ่เคย ก็อยากมีครั้งหนึ่ง
อ
อยากเคยครั้งหนึ่ง
ืม
ครั้งหนึ่งในชีวิตไป ว่าง่าย ไปไปได้ฮอดแต่เวียง
<laughs>
ไปแต่อยู่เวียงก็บ่ได้หลายเดือนส่ำนะ ไปก็
อื ม
มันจักแนวใด
เป็นแนวใด มันบ่โอเคบ่
มันเวียกมันหนักแรงอีหลีเดะ แบบเป็นแม่บ้านหั้นนะ แบบ
อืม
ลุกตั้งแต่สี่โมงก็เลิกก็แปดเก้าโมงแล้วหั้นนะ เราบ่มีฮอดเวลาได้นอนหั้นนะ
อืม
อืม
อันนั้น
เวลาก็น้อยเนาะ
แม่น
โดย ๆ ก็เลยตัดสินใจมา
แม่น
แต่ว่ายังบ่เคยไปไทยจักเทื่อ
แม่น
อืม ครั้งหนึ่งในชีวิตก็อยากไปเนาะ
แม่น ครั้งหนึ่งในชีวิตเลยอยากไป
อื ม บ่แน่เดะ หลังจากเปิดใจอาจสิได้ไปสมใจก็มี
<chuckles> อยากไปอยู่
<chuckles> คันแบบอย่างเช่นแบบเพิ่นชวนไปลิ้นไปเที่ยวแบบนี้เดะซะน้องหล้า ไปได้บ่
ก็ได้
ไปได้เนาะ
โดย
อืม ถือว่าบ่มีปัญหาหยังเนาะ
โดย
เพิ่นแบบอยากมาหาเจ้าฮอดเรือนฮอดซานแบบนี้เดะสะ
ก็มาได้
ยินดีต้อนรับเพิ่นบ่
แม่น ยินดีต้อนรับ
อืม อือ ๆ ๆ ในการโอ้ลมกันนี่แบบ เอ่อ คิดว่าประมาณจักเดือน จักปีน้องหล้าจั่งสิตัดสินใจแบบใช้ชีวิตคู่กับเพิ่นหั้นนะ
ก็เราต้องเบิ่งไปก่อนหั้นนะ แบบคันว่า เออ เข้าใจ เข้าใจบ่ได้ บ่ บ่โดนดอก เว้าง่ายง่ายก็บ่โดน ถ้า ถ้าแบบเว้าเข้าใจกันแบบอันนั้นหั้นนะ
อืม อือ ๆ ขอแค่ว่าเข้าใจกันเนาะ
แม่น
โอ้ ถือว่าโอเคเนาะ เสมอเนาะ
แม่น
คือทางน้องเพิ่นนี่เป็นคนง่ายง่าย สเปกก็บ่ค่อยมี
แบบว่า เออ มีแต่บ่ แบบแนวใดก็ได้เบิดทุกอย่างหั้นนะ
<chuckles> แม่น แบบเราเป็นคนสำบายหั้นนะ
เออ
แบบขอแต่ว่า
อืม
เว้ากันเข้าใจแบบ มาแล้วแบบเข้าใจกัน เว้าง่ายง่ายก็เข้าใจเข้าเข้าทางครอบครัวเราได้
เป็นผู้ใหญ่ซะเนาะ
เออก็เข้าทางเราได้ก็
อืม
เออ โอเค
อืมย้านว่าแบบว่าเว้าออกกล้องเนาะ
โดยโดย ๆ
ในกล้องมันเป็นแนวนี้หั้นนะ
บ่บ่ บ่บ่บ่รู้
บัดมาตัวจริงบัดเห็น อ่า รูปร่างหน้าตาของเพิ่น
บ่บ่บ่
จิตใจก็เริ่มหวั่นไหวเนาะ เออ
<chuckles>
บางเทื่อก็ป๊า คือสิมาใหญ่ส่ำพ่อข้อยแท้
<chuckles>
ก็สิประมาณนี้เนาะ
<laughs> บ่ บ่ บ่บ่
อืมก็บ่ได้ติติ
บ่
อืม
ก็ถือว่า
มัก ก็แบบเห็นบางคนเนาะ
<clears throat>
บางคนก็แบบว่าออกมาว่า
อืม
เออ รับได้อายุเท่านี้เท่านั้นแบบนี้หั้นนะ บัดพอมาเห็นตัวจริงแล้วบัดนี้ก็ตกใจแบบนี้หั้นนะ คันคือความหมายในเพิ่นมานี่เนาะ
โอ้ย
ถ้าเรา อ่า อ่า เป็นจั่งใดซั้นเนาะ แบบว่าเราบ่อยู่ในสเปกของเราก็ให้บอกเพิ่นไปตรงตรงแบบนี้หั้นนะเนาะ
โดย โดย โดย
อืม แบบนี้หั้นนะ
คือหน้าตาเพิ่นก็ต้องจำกัดอยู่บ่น้องหล้า
ก็ได้เบิดนะแบบ ขอแต่ว่าเข้าใจ เข้าใจเรา แล้วก็เข้าใจทางครอบครัวเราหั้นนะ แบบเราแนวใดก็ได้แบบ
โดยโดย
บ่แม่นว่าแนวใดก็ได้แบบสำบายหั้นนะ คนสำบายแบบ
หลักหลักของเราก็คือแนวใดก็ได้ เอาง่ายง่ายซะเออ
เข้าใจเน้นความเข้าใจเนาะ
แม่นเน้นแต่ความเข้าใจแบบ
แม่นเน้นความเข้าใจ
โอ้
นี้หั้นนะ
อือ ๆ ๆ ๆ
เจ้าสิเป็นหน้าตา เจ้าสิเป็นแนวใดก็อย่า สิมีลูกมีเต้า
แม่น
สิมีเคยผ่านหยังมาก็แล้วแต่ ขอแต่ความเข้าใจและรักแพงและเบิ่งแยงครอบครัวของเราเนาะ
แม่น แม่น แม่น
อื
เออเพราะว่าในปัจจุบันนี้
ม
อ่า อยู่ในเรือนในชานของน้องนี่ มีแต่น้องคนเดียวบ่ แบบว่าอยู่เบิ่งแม่หั้นนะ
แม่น กับอ้ายคนหนึ่ง
อ้ายคนหนึ่งบ่
อ้ายคนหนึ่ง
แม่น
เพิ่นไปไส
อยู่นี่
เออ เพิ่นก็อยู่ในเรือนคือกันโอ้
อยู่นี่ แม่น
โดยโดย
ยัง มีแต่เรากับอ้ายเรานี่แหละยังบ่ได้ครอบครัวยังบ่มีครอบครัว
ๆอืม
กายนั้นเขามีครอบครัวเบิดแล้ว
อืม
เขาก็ไปอยู่
อือ ๆ ๆ
โดย โดย
เขาก็เฮ็ดเวียกทางอื่น
อ๋อ โดย ก็คือว่าทางเจ้านี่เป็นลูกสาวหล้า ลูกสาวเดี่ยวบ่
ลูกสาวสองคน
อ๋อ
ลูกสาวสองคน
สาวลูกสาวหล้า
อ๋อ
โดยโดย
โดย ๆคิดว่าเพิ่นบ่มีเอื้อยหั้นนะ ย้านเพิ่นมีแต่แบบเพิ่นลูกสาวเดี่ยวแบบบ่มีหยังเลยหั้นนะ แบบบ่มี อั่น เอื้อยแบบนี้ มีแต่อ้ายแบบนี้หั้นนะ ก็คือว่ามีทางเอื้อยเนาะ
แม่น
อืม ถ้าว่าทางหนุ่มหนุ่มเพิ่นมักรักแบบนี้น้องหล้า เออ ถ้าเพิ่นอยากแบบ โอ้ย ตัดสินใจข้อยอยากมาหาเจ้า มาเบิ่งตัวจริงถึงเรือนเลยแบบนี้หั้นนะ
โดย
มาได้บ่
มาได้
อืม
อืม ผู้บ่าว อ่า สูบพืชสูบยาก็สามารถโอ้ลมได้บ่
เราก็ บ่ปานใดใด
อืม
แบบเราบ่มักกลิ่นยาสูบหั้นนะ
บ่มักบ่ อื
เว้าง่ายง่ายก็
อืม
ม
เราแบบ ถ้าสมมุติว่าเราดมมาแล้วแบบมัน มันอันนั้นหั้นนะ มันแน่น แน่นหัวใจ
อ๋อ มันแพ้เนาะ
แม่น เราแพ้
อืม
เออถ้าคือบ่มักในสิ่งนี้ก็ให้บอกหั้นนะ บางคนแบบว่าเขาเจ้าสูบพืชสูบยาน้องหล้า
สูบก็สูบไกลก็ได้ แต่ว่าอย่ามาสูบใกล้เรา
เออสูบ
อื
สูบไกลไกลเฮ็ดได้
ม
แม่น ขนาดนี้ส่ำนี้
แล้วคือ
ส่ำนี้หานี่ เรายังได้กลิ่นเดะ
อ๋อ
บ่แม่นว่าเราว่า
อืม
ในการที่สูบยามันก็ต้องได้กลิ่นในตนในตัวเดะบัดนี้
ก็
แม่นแม่นแม่น
เออว่าสิสูบไกลส่ำใดก็แล้วแต่
บ่กลิ่นกลิ่นในตัวมันยังแบบธรรมดาเดะ
บ่
แบบกลิ่นในตัวมันแบบธรรมดา แบบคันว่านอกจากว่ายาสูบ ควันยาสูบว่าง่ายง่ายเราแพ้แรงอีหลีเดะ แบบ แบบเวลาเรามันดม ดมกลิ่นแล้วมันแน่น แน่นหน้าเอิกแล้วก็อันนั้น
แน่ แนวใดก็สูบได้แต่ต้องอยู่ไกล
อืม
แม่แม่น
กัน
<chuckles>
โย
คันเป็นไปได้นี่ตัดออกดีกว่าเนาะ
แม่น อ่าสมมุติ
มันอึดอัดเราเดะ
แม่นเพราะว่าอยู่
แม่น แต่ว่าแบบ
คนเราสิอยู่กันมันใช้ชีวิตร่วมกันน้องหล้า
อืม
มันบ่แม่นสิว่า เออ เจ้าอยากสูบเจ้าต้องไปสูบไกลไกลข้อย มันเป็นไปบ่ได้ บางคนมันต้องอยู่ใกล้ชิดกันจั่งซั้นล่ะเนาะ เออเราสิแยกแยะได้บ่
โดย ก็คือ อ่า สูบยานี่ตัดออกเนาะ หรือไม่ก็คันว่าเพิ่นเลิกได้ก็ดีเนาะน้องหล้า
อืม
แม่นแม่น
เนาะ
ก็คือเว้าหั้นแหละ บางเทื่อเพิ่นอาจสิเลิกบ่ได้เดะ เพิ่นสูบมาแต่น้อยจนใหญ่ บางคนก็ว่าแนวนี้เออ
<chuckles> เนาะ
เราสิไปตัด
<chuckles>
เอ้อ เจ้าเซาซะ
เพื่อสิมาสูบเพื่อเรา
แบบนี้มันก็
เอิ่ม เซาสูบเพื่อเราคนเดียวอะเนาะ
อืม มันก็
เนาะ
<chuckles>
เขาลงทุนมาหลายแล้ว <chuckles>
โอ้ เขาก็มักคือกันแหละบางคนเขาก็จะ บางคนเขาเฮ็ดได้นะเขามักเราเดะซะ
อืม
โดยเว้าบ่ได้เนาะ
เออ แม่น บางคน
แม่นแม่น
เออ
อาชีพเพิ่นเดะน้องหล้า เวียกงานเพิ่นนี่ มักผู้ชายเฮ็ดเวียกงานหยัง
บ่ บ่ บ่มีหยังก็ได้นะ แบบขอแต่ว่ามาแล้วก็เข้าใจเรา
เป็น เป็น เป็นผู้บ่าว อั่น แบบเป็นอาจารย์คือบ่าวเสิร์ชนี่ได้บ่
<chuckles> แบบใด
<laughs> เสมอนี่เนาะ
<chuckles>
โอ้ย แซวซื่อ
ก็คือแบบว่า อ่า อาชีพของเพิ่นนี่แนวใดก็ได้เนาะ
โดย
ชาวไร่ ชาวนา ชาวไร่ ชาวสวน จีบได้เบิดบ่
แม่น
อื
เราแฮ่งมัก
มแฮ่ง
แฮ่งมัก
มัก
มักบ่
มัก
เฮ็ดได้บ่
ได้ได้ เราเป็น ได้
บ่
เป็น เป็น
อืมอย่างเช่น
แบบทางครอบแบบทางครอบครัวน้องก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่
แต่ บ่ มันบ่มีไผเฮ็ดนะ แบบ
เออ
เราไปช่วยหมู่
อ๋อ
เรามักแบบดำนอกดำนาเกี่ยวข้าวอิหยังหั้นนะ
อืม อืม
โดยโดย
แบบไป
นี่นะซะบัดหน้าเอื้อยสิเอาเมือ อั่น อยู่นาเอื้อย
<chuckles> ได้ได้ได้
เออ คันว่ามักเนาะ เออ
<chuckles>
ทางเอื้อยก็บ่มักปานใดวะ
แต่อย่างน้อยเราก็ยังแบบไปลกจ้าง
อื
จ้าง จ้าง
ม
อืม
ไปรับจ้าง
โดย โดย
ลกกล้า <chuckles>
อื ม
คันว่ามี
แต่ยังน้อยน้อย
มีผู้บ่าวสนใจเนาะ แต่ว่าเพิ่นนี่เป็นเจ้าของสวนแบบนี้นะ สวนผักหรือว่าเป็นสวนทุเรียนอิหยังแบบนี้ก็เฮ็ดได้บ่
ได้ เฮ็ดได้
อืม โดย โดย
อืม
อ่ะซะ ถือว่าหนุ่มหนุ่มเรานี่มีหวังเนาะ บ่ว่าสิเฮ็ดอาชีพหยังก็สามารถโอ้ลมนำน้องเพิ่นได้
อืม แม่น
เรื่องอายุนี่ก็ อา ถือว่าบ่มีปัญหาเนาะน้องหล้า
โดย
<laughs> บ่ได้จำกัดแม่นบ่
แน่ใจบ่น้องหล้า
แน่ใจ
เพิ่นเฒ่าได หกสิบ หกสิบปลายแบบนี้นะ
เอาไปเฮ็ดลูกเฮ็ดผัวได้บ่
ได้
ได้บ่
ได้
ยังเบิ่งแยงกันมัก
เออ
แม่น
อ่า มักผู้บ่าวรุ่นใหญ่อยู่แล้วเนาะ แม่นบ่
แม่น
รุ่นใหญ่จั่งเข้าใจเราเนาะ
แม่น
อืมดูแลเราได้
อย่าบอกเด้รุ่น รุ่นใหญ่แล้วไปเอาใจเขาเด้อ
<laughs>
มัก มักให้คนเอาใจบ่น้องหล้า
ก็หน่อยหนึ่ง
หน่อยหนึ่งบ่
อืม เทกแคร์ดูแลเนาะ
เออ
โดย
เออ เป็นเรื่องธรรมดา
แม่น
ผู้สาวเดะ
อืม
ก็คือยังบ่เคยแบบสร้างครอบครัวเนาะ
แม่น
อืม
ถือว่าตอนนี้ก็มีความเกือบแบบเพียบพร้อมแล้วน้องหล้า คิดอยากมีแล้วเนาะ
แม่น
หมู่คู่มีเบิดแล้วบ่
หมู่คู่น่ะได้ จนได้ลูก ลูกจนใหญ่
<laughs> เออเออ
แต่ว่าหมู่แถวบ้านนี่ก็ยังบ่มีไผได้
ๆ โด
หมู่ทางอื่นน่ะได้
ยๆๆ
ได้เบิดแล้วแบบเขาเจ้ามาเรียนอยู่พี้หั้น
อืม
เขาไปเอาผัวอยู่บ้านเบิด ลูกจนใหญ่
อืม
โดย
ลูกจนสี่ห้าปีแล้วจัก
<coughs> ก็เลยว่าเออ
สงสัยเขาเจ้าเอาแต่อายุอะ สิบห้าหรือสิบ สิบห้า สิบหกปีบ่
แม่น
เออ
ก็เลยคิดอยากมีเนาะ อยากมีคือหมู่เดะซะ
แม่น อยากมีคือหมู่
เออ อีกอย่างหนึ่งแม่เพิ่นก็สิได้พึ่งพาเราได้แหน่เนาะ ในครอบครัวเราขาด
แม่น
อืม
ผู้นำเดะ
อืม
อืม
แม่นล่ะ
โดย ๆ ๆ <coughs> อะ มาในมื้อนี้ก็กินข้าวกินน้ำเด้อน้องหล้า
กินแล้ว
ได้หยังกินมื้อนี้
แม่ทอดไข่
อ
โอื้
ม
คือว่ากินแล้วแซ่บสิกินทอดไข่
แสดงว่าอาหารการกินนี่น้องกินได้เบิดบ่
ได้เบิด
บ่ได้แบบ ย้านว่าแบบ เออ แนวใดบ่มักมีอยู่บ่
บ่ บ่กินแต่เอียน
อื
อืมอือ
มหมาก็กินซั้นบ่
ๆ <laughs> สะเหมยก็ถามไปทั่ว
เอ้า เนาะ บ่เว้าเนาะ ว่าว่ากินเที่ยงแล้วก็ถามแนวผู้สาวกินหมากินแมว
อืม อือ ๆ
ถามไปเลย
กบเขียดกินได้เบิดเนาะ
เขาเว้าหยอกน้องเพิ่
แม่น
เอ้า แบบนี้ก็คือแบบ
นว่า
เออ หนุ่มหนุ่มเราก็คือสิดูแลได้สบายอยู่ดอกเนาะ
อืม ข้อยบ่ได้กิน ข้อยบ่ได้กินยากว่าซั้นติ ข้อยกินแต่อันกุ้งกับปลาหมึกว่าซั้น
<laughs>
<laughs> เออ ซี้นดงซี้นดาดบ่แบบนี้เนาะ มักกินอยู่บ่ซี้นดาดกะเนาะ
หึ บ่ค่อยเดะ
บ่ค่อยมักกินบ่
แม่น
เป็นแนวใด
เออ
จัก
บ่คือสาวหล้าน้อยเนาะ สาวน้อยกินหลายขนาด กินจนท้องใหญ่
บ่ค่อยมักกิน
เออ
โดนโดนจึ่งได้กินเทื่อหนึ่ง
ถือ อืม อือ ๆ
โดนโดนจั่งชวนหมู่ไปกิน
อืม
อยากแรงแรงพู้นแหละ
เออ มันก็ต้องมีแม่นบ่ผู้อยาก
โดย ๆ
แม่น
เออ ทางน้องหล้าก็คิดอยากสิไปเฮ็ดงาน อ่า อยู่บ่เดะนี้
คิด
ใจมักงานหยังน้องหล้า
สิว่าแนวใดวะ เราก็
มักงานเจ้าของนี่
ค้าขาย
เออค้าขาย
นะ
ค้าขาย
มักค้าขายบ่
ค้าขายแม่น เดะ
ค้าขายนี่
อันนี้ก็ยังเป็นอันนั้นร้านเดะนี่แม่น
ร้านร้านขายบ่น้องหล้า
ร้านขายแม่น
ขายหยังมาก่อนนี่นะ
เออ
ขายขนมข้าวต้มแบบอันนั้น
อา
อืม แต่คือย้าเนาะ
มันบ่มีไผช่วย มันบ่มีแบบ มันบ่มีทุนเว้าง่ายง่ายกะ
ทุนนี่คือกินหมดแม่นบ่
<laughs>
เออ ทุนนี่กินเบิดเลย ก็เลยบ่มีอันนั้นขายต่อ
แม่น
เออเนาะ
โดยโดย
อีกอย่างคือทางบ่น้อง อ่า ขายนี่มันแบบว่ามันอยู่ในเนาะ ถ้าขายอยู่นอกมันสิได้ขายดี
แม่น
อืม
อืม แม่นบ่ล่ะ
โดย
แม่น
มันเป็นทางแคบแคบซะของเพิ่นหั้นนะ นอกจากมีแต่รถจักรเที่ยวได้
โดย
รถใหญ่เที่ยวบ่ได้เลย
รถใหญ่เที่ยวบ่ได้เลย
นั่นแหละสาเหตุดีแล้ว
ทางมันแคบเนาะ
เออ
อืม
บ่แม่นคือข้อยบ่มีรถใหญ่บ่แม่นหยังเด้อ เสียทางเข้าบ้านเขามันยากก็ว่าแนวนี้เออ
อืม รถจักรก็บ่มี
อ้าว บ่มีรถจักรซะบ่
บ่
อ้าวเฮ็ดจั่งใดสิไปแต่ละมื้อ
บ่มีรถเที่ยว
อืม
ซั้นน้องหล้า
ย่างไปไปนาก็
นาอยู่แถวใด
นาอยู่ นาสนนี่ สนที่ภาษานี่
อืมสิไปทางใดก็ต้องย่าง
อื ม
แม่นแล้วก็ให้หมู่มาเอาบางทีก็
จ้างจ้างรถ โอ
คันหมู่สบายนะ
้
ว่าง่ายง่ายก็หมู่สบายก็เขามาเอา หมู่ยากก็เขาก็บ่ได้มาเอา
อืม ยาก
แม่น
โอ้ๆ
อืม
สิไปทางใดก็ลำบากเนาะ
แม่น
คันมีรถมีรางของตัวเองไปทางใดก็ง่ายแม่นบ่ล่ะ
แม่น
แม่น
อืม
ๆโดยๆ
รถถีบไฟฟ้าก็บ่เอาแหล้วเนาะ จักหน่อยผัดไป อั่น แบตเบิดเพราะว่าจักสิชาร์จไส
สุกมาเลย
อืม น้ำมัน น้ำมันเบิดยังไคอยู่เดะสาวหล้าน้อย ปั๊มหลายแหน่ เนาะ
โดย ๆ
สิเป็นรถนี่ อ่า รถ สิเป็นรถมือสองก็ได้บ่น้องหล้า
ได้
คันว่าเป็นรถเนาะ
โดย ขอแต่มี
อืม
มีรถนะ รถหยังก็ได้
อื
อืม
ม
อันนี้มันบ่มีเลย
ถือว่าบ่ติเนาะน้องหล้าเนาะ
แม่น
อืม พูดถึงแบบคันน้องหล้าลงไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยแบบนี้หั้นนะ อยากเฮ็ดงานหยังน้องหล้า
ค้าขาย เรามักเรามักทางด้าน
ค้าขายขายหยัง ขายเสื้อผ้าหรือว่าขายกับข้าว
ขาย ขาย
อืม มีหลายขายเนาะ
หรือ
มีแต่ว่า
ขาย
แม่น
ค้าขาย ตกใจว่าจักขายหยัง
อือ ขาย
เออ
ขายแบบ พวกอาหารนี่ก็ได้
โอ
อื
พวกขน้มข้าวต้มอิหยังนี่ก็ได้ค่ะ
ม
อืม
โดย ๆ ๆ แต่คันน้องไปขายเสื้อผ้านี่คือสิได้ขายดีเนาะ น่าสิเข้ากัน เพราะว่าหุ่นฮอยน้องแบบ
<chuckles>
เอ่อ
เราตุ้ยอีกเดะเดี๋ยวนี้นะ
ป๊า ตุ้ย <chuckles> สะเหมยอายเด้ สะเหมยอายเด้อ เอ้ย เหมยอายเด้อหะ ก็คือหุ่นฮอยเจ้านี่ถือว่ากำลังดีเนาะน้องหล้าเนาะ
บ่เว้าว่าตุ้ยข้อยตกใจหมด
เราตุ้ยอีกแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวนี้แหละตุ้ย
คันเจ้าตุ้ยจักข้อยสิเอาอยู่ไส ข้อยซังเลย
<chuckles>
<laughs>
เนาะ นี่แหละผู้สาวเดะซะก็เข้าใจ หุ่นขึ้นหน่อยหนึ่งก็ว่า โอ๊ย ข้อยอ้วนแล้ว ข้อยตุ้ยแล้วล่ะ
อืม
คือทางเราแต่ โอ๊ย ยังบ่พอเลยส่ำนี้ต้องกินเพิ่ม เออ
แต่ความเป็นจริงแล้วหุ่นส่ำนี้ผู้ดีงามน้องหล้าเอ้ยคันจ่อยกว่านี้ก็บ่งามเดะนี่นะ
แม่น
เราเคยจ่อยจนหลุดสามสิบเก้าสี่สิบนี่แหละ
น้ำหนักตอนนี้เท่าใดน้องหล้า
อืม
สี่สิบปลาย สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด
โอ๊ย เพิ่มขึ้นอีกน้องหล้า
กำลังดี
เอาห้าสิบซะ หรือว่าเอื้อยสิแบกให้ก็ได้
<chuckles>
เพราะเอื้อยสิหกสิบแล้ว
<chuckles>
<laughs> เนาะ
<chuckles>
ก็คือว่าแหละผู้สาวก็ต้องคิงบางหางน้อย
เนาะ อืม
คันว่าหนุ่มหนุ่ม อ่า คนใดมักแบบว่า โอ้ หุ่นฮอยแบบนี้ สเปกแบบนี้ อายุส่ำนี้หั้นนะ ทักมาได้เลยเนาะ
โดยๆแม่น
ทางน้องหล้าก็พร้อมแจกเนาะ ทางเฟซทาง
โดย
LINE แม่นบ่
แม่น
อืม บ่ได้จำกัดอายุแล้วก็บ่ได้จำกัดหน้าตา
พร้อมแจกเบิดทั้งสอง
แม่น
เออ อาชีพการงานก็บ่ได้จำกัด
โดย
จำกัดอย่างเดียวก็คือ อ่า เรื่องสูบยาเนาะ
โดย
อืม คันสูบแบบโดนโดน ผู้เขาจะได้สูบออกไปนอกเรือนพู้นเนาะ หนาวก็โย่ หนาวแบบนี้ก็หั้นออกไปจากเรือนก็บ่ว่าเลยเนาะ แบบว่า เออ ติดยาหั้นนะ สูบยาหั้นนะ
โดยโดย โดย อ่ะ ก็โอเคเนาะเสมอเนาะ
อืม
อ่า ทางเราก็ได้เข้ามาโอ้มาลมนำน้องเพิ่นเป็นครั้งแรกก็ถือว่าถามข้อมูลไปก็หลายเติบเนาะ
แม่น แม่นแม่นแม่นเจ้า
อ่าอยากให้ทางน้องเพิ่นไปพักผ่อนฮะ
โดย หรือว่า อ่า คำถามใดเรายังบ่ได้ถามก็ให้ทางหนุ่มหนุ่มเพิ่นทักเข้ามาถามเองเนาะ
โดย โดยโดย
โดยโดย อ่ะ สบายดีน้องหล้า
สบายดีน้องหล้า
โดย